คือที่เรียนถามนี้เพื่อให้เห็นว่าความแตกต่างของพระผู้มีพระภาคในความหมายของชาวพุทธนี้ไม่ใช่พระผู้แบ่งภาคมาเกิดอย่างเช่นพระเยซูแบ่งภาคมาเกิดจากพระบิดาพระจิต แล้วมาเป็นพระบุตรหรือไม่ใช่พระนารายณ์อวตารมาเกิดเป็นพุทธาวตาร ไม่ได้แบ่งภาคอย่างนั้นใช่ไหมครับ คือมีบางคนเข้าใจว่าเป็นการแบ่งภาคแบบนั้นจึงเรียกพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ผมมาเรียนถามเพื่อให้กระจ่างขึ้นเพราะว่ามีชาวพุทธบางคน
ในเรื่องแบ่งภาคหรืออวตารมาเกิดนั่น ถ้าจะอธิบายหาแง่อธิบายมันก็มีทางกันนะ มันแบ่งภาคมาจาก ธรรมธาตุ หรือธาตุแห่งความเป็นพุทธะ ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติ แล้วก็มาออกมาเป็นพระพุทธเจ้าหลายๆชั้น แต่คำอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่ของเถรวาท เป็นของฝ่ายมหายาน ก็มีอาทิพุทธะอาทิพุทธะนี่ ทำให้เกิดพุทธะอีกหลายๆชั้นหลายๆตอนออกมา เป็นทยานีพุทธะเป็นมานุสีพุทธะ แต่ถ้าเราอยากจะรับเอาคำอธิบายนี้ก็ได้นะก็ได้ไม่ใช่จะไม่ได้ มันมีธาตุแห่งพุทธะเป็นต้นตออยู่ แล้วก็แบ่งตัวมาเป็นธรรมธาตุธรรมธาตุเอาตัวพระธรรมะเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็จะมาสำเร็จประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อมามีบุคคลผู้มีธรรมธาตุ เผยแผ่ธรรมธาตุสั่งสอนธรรมธาตุ ก็มีพระพุทธเจ้าอย่างบุคคล พระสิทธัตถะที่เราเรียนประวัติว่าเป็นพระพุทธเจ้าอย่างบุคคล ซึ่งเรายอมรับว่าเป็นพระพุทธเจ้าแท้จริงแต่มันเป็นอย่างบุคคล เพราะพระองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเรา แม้จะจับ จูตัวไว้ก็ไม่ชื่อว่าเห็นเรา ในกรณีนี้ไอ้ธรรมธาตุธรรมธาตุนั้นเป็นองค์พระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นต้นกำเนิด ตลอดกาลนิรันดรเป็นธาตุแห่งพุทธะ ออกมาเป็นส่วนองค์แต่ละองค์ ที่พระพุทธเจ้าอย่างบุคคลก็คือผู้รู้สิ่งเหล่านี้ รู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็สอนให้รู้ ตามท่านไปรู้พระพุทธเจ้าพระองค์ที่เป็นธรรมะ นั่นอย่าทิ้งหลักที่ว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราพระพุทธเจ้าตรัสไว้เอง ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมข้อนี้ตอนสำคัญ เรายังอาจจะเห็นพระพุทธเจ้า พระองค์จริงได้อยู่เมื่อเห็นปฏิจจสมุปบาท เห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นคือเห็น ทางที่จะดับทุกข์เห็นการดับทุกข์เห็นวิธีดับทุกข์จนดับทุกข์ได้ นี่เรียกว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โดยสรุปแล้วสรุปว่าความทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเกิดขึ้น ความทุกข์อาศัยเหตุปัจจัยอะไรดับลง ถ้าเห็นทั้งการเกิดขึ้นและดับลงมันก็สามารถจะดับนะ มันจึงพูดสรุปซะทีเดียวว่าเห็น วิธีทางที่จะดับทุกข์ได้นั่นแหละคือเห็น พระพุทธเจ้า นี่เห็นพระพุทธเจ้าในที่นี้คือเห็นธรรม ธรรมที่แบ่งตัวมาจากธรรมธาตุตามธรรมชาติ แต่ที่มันไม่มีบุคคลไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เป็นสัตว์เป็นบุคคล จะเรียกว่าอวตารมาก็ไม่ถูก ถ้าจะเรียกว่าแบ่งภาคมาก็แบ่งภาคอย่างไม่ใช่บุคคล มันผิดกันมากแหละตรงกันข้ามกับลัทธิอื่นที่เขาสอนว่าอวตาร มาจากพระเป็นเจ้าสูงสุด แต่นี่เราก็สูงสุด ธรรมธาตุนั้นสูงสุด บรรดาให้เกิด เป็นธาตุเป็นธรรมะเป็นบุคคลเป็นอะไรขึ้นมา แล้วเราก็ได้อาศัย พระพุทธเจ้าองค์บุคคลคือพระสิทธัตถะนั่นแหละ เราจึงได้รู้จักพระพุทธเจ้าองค์ที่ลึกเข้าไปคือธรรมะพระองค์ธรรมพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม ทำให้ เราเห็นได้โดยพระองค์คนสอนเรา แต่เราไม่ถือว่าอวตารอวตารอะไร แต่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง จนทำให้หลงไปว่าเป็นอวตารเป็นอะไรเป็น เดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าพระองค์คน ก็นิพพานไปแล้ว เหลืออยู่แต่พระองค์แทนพระองค์แทน เป็นพระธาตุพระสารีริกธาตุก็เรียกว่าพระองค์แทนที่จะเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปรูปปั้นรูปเขียนอะไรขึ้นมาก็เรียกว่าพระองค์แทน เราจะต้องเห็นพระพุทธรูป จนทะลุพระพุทธรูป ไปเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์บุคคลคือพระพุทธเจ้าสิทธัตถะโคตมะ พระพุทธเจ้าพระองค์บุคคล เราทะลุพระพุทธเจ้าองค์บุคคลอีกทีไปถึงพระองค์ธรรมพระองค์ธรรม เราทะลุพระองค์ธรรมไปถึงธาตุพระองค์ธาตุตามธรรมชาติ มีได้อย่างนี้ อาการอย่างนี้จะเรียกว่าอวตารหรือแบ่งภาคได้หรือไม่ก็ตามใจ เพราะว่าไปพูดแบ่งภาคไปอวตารนั้นมันเป็นเรื่องบุคคลบุคคลบุคคลเป็นอัตตาเป็นอะไรไปเสีย ไม่ใช่เป็นธาตุตามธรรมชาติ แต่ว่าแม้จะเป็นธาตุตามธรรมชาติมันก็ยังมีการสืบต่อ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 กันมาอย่างนี้ อธิบายให้เป็นเหมือนกับว่าแบ่งภาคมาก็ได้ เพื่อมันเป็นภาษาคน ปฏิเสธเลยก็ได้ว่ามันไม่ได้แบ่งภาคอะไรมา มันเป็นการสัมพันธ์กันเท่านั้นเอง แต่ว่าเราเสียเปรียบนะ อธิบายอย่างก็มีบุคคลแบ่งภาคกันมายังได้เปรียบ ผู้ฟังรับเอาได้ง่ายโดยเฉพาะเด็กๆสอนเรื่องอนัตตานี่ยากเสียเปรียบกว่าสอนเรื่องอัตตา ดังนั้นในศาสนาที่มี พระศาสดาอย่างเป็นบุคคลบุคคลแบ่งภาคมาจากพระเป็นเจ้าตัวสุดองค์สุดนั้น ได้เปรียบกว่าเขาสอนให้คนชอบใจได้ง่ายกว่า จึงถืออย่างบุคคลกันนี้มาตลอดเวลา จนกว่าจะเกิดพระพุทธเจ้าสอนปฏิเสธอัตตาหรือบุคคล เป็นเพียงธรรมชาติธรรมชาติ กฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ มันคอยพิจารณาเองดูว่าจะใช้คำว่าแบ่งภาคอวตารได้หรือไม่ ถ้าจำเป็นใช้สำหรับสอนเด็กก็เห็นจะได้ จะสอนผู้ใหญ่ที่มีสติปัญญาแล้วไม่ต้องใช้คำนี้